ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะ กูอยู่ที่แปลงโคกหนองนา หมู่ที่ 8 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีการจัดโครงการนี่เลยค่ะ โครงการพัฒนาศักยภาพสตรีสานต่อความพอเพียงเพื่อขจัดความยากจนในวันที่ 10 เมษายนนะคะ ณ ศูนย์การเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะคะ บ้านทางตรงหมู่ที่ 8 ตำบลบางพระอันนี้คือซอนะคะ ท่านเจ้าของแปลงนะคะ สวัสดีค่ะ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฟังนะคะ ซอเป็นวิทยากรบรรยายในวันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ในงานในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มีการลงทะเบียนนะคะกำลังคึกคักอยู่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใบเซ็นชื่อสัตหีบหนูทำเปล่า
ผลิตนะคะจากโคกหนองนา มีมะนาวลูกใหญ่เวอร์นะคะ มีอะไรเนี่ยต้นหอมตะไคร้ ของแปลงที่นี่เลยนะคะ แปลงโคกหนองนาของซอติ๊ก นี่แล้วก็มีผักกุ้ยช่าย มีข่า เนี่ยข่าอ่อน แล้วก็มีโหระพาสดๆเลยนะ มีพริก ผักบุ้งปลูกเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ไข่ไก่อารมณ์ดีปลอดสารพิษ แม่มีอะไรอีก มีฟัก อู้ฟักใหญ่มากเลยอ่ะ อ่ะ มองกล้องหน่อยค่ะ ฟักใหญ่เลยท่านกำนันนี่นะคะ ท่านกำนันเจ้าของแปลงนะคะ ผู้บริหาร เดี๋ยวท่านสัญญาแล้วว่าจะลงอำเภอบ่อทอง <laughs> ท่านสัญญาแล้ว นะคะ น้ำผึ้งท่านกำนันค่ะก็นี่ด้วยเหรอ น้ำผึ้งเอาจากแบบว่าผลผลิตจากที่นี่เหรออ๋อแถวนี้
คนงานแถวนี้แหละคนงานแถวนี้แหละ
อ๋อ เข้าไปนั่นน้ำผึ้งแท้เลย อันนี้หน่อไม้ดอง หน่อไม้สดดอง ข้าวไรเบอรี่คือปลูกเองเหรอคะ
เขาที่ผู้ว่าปลูกในเนี่ยในรางเนี่ยนะ
โอ๊ยตายแล้ว แพคเกจจิ้งสวยมากเลยอะ ดูดิเพื่อนๆขายได้เลยนะคะ แล้วก็
เนี่ยคิ้วนี่ก็คือข้างหลัง
มะม่วง ดูสิ ดำแบบว่าดำขาวด้วยวิตามินแบบล้นเลย
ไม่มีไปค้างบ่อทองเลยป่ะ
สุดยอดเลยคุณแม่ ให้หนูถ่ายให้ไหม ถ่ายคู่ แต่เซลฟี่ก็ดูเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่งเนาะ น่ารัก
ขอบคุณนะคะ
อาจารย์ FC ใช่ไหมคะ แฟนคลับ แฟนคลับ แฟนคลับท่านกำนันคนเก่ง
อย่างแรกเลยคือการที่เราขยำ เอาน้ำมันออกมา น้ำสับปะรดมันออกมา แล้วเราก็กรองค่ะ โดยจะใช้ผ้าขาวบาง หรือ ของเราใช้ง่ายๆนะคะเพราะเราสอนเด็กนักเรียนนะคะก่อนที่เราจะไปนำแบบเวลามีกิจกรรมกลุ่มโรงเรียนกลุ่มชุมชนนะคะเราก็ใช้ที่กรองที่เป็นผ้าขาวบางก็ได้หรือว่าเป็นกระชอนละเอียดก็ได้นะคะ กรองเสร็จแล้ว เอาเนื้อนั้นเนี่ยไปต้มกับน้ำอีกทีหนึ่งโดยที่ปริมาณเท่ากันแต่หากว่าท่านใดชอบที่มันจะเจือจางนิดนึงหรือเข้มข้นก็สามารถปรับเปลี่ยนปริมาณน้ำได้ตามชอบใจได้เลยนะคะ กับอีกวิธีการหนึ่งก็คือ เราจะเอาไปปั่นนะคะ
ก็ต้อง
ตัวปั่นเนี่ยเนื้อมันจะละเอียดมากยิ่งขึ้นแต่ว่าประโยชน์จากการได้มาเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8
มันสามารถไปต่อยอดได้ต่างกัน
9 10 11 12ใส่อีก4ชุด
สมมติเราขยำ แล้วเราคั้นเอาน้ำไปต้มเนื้อที่เราขยำค่ะเราสามารถไปทำแยมสับปะรดได้เราสามารถไปทำสับปะรดกวนได้แต่แยมสับปะรดเนี่ยจะดีกว่าตรงที่ว่าเราสามารถเติมนมอย่างโรงเรียนเนี่ยเมื่อได้รับความรู้ไปนะคะเราก็ไปปรับเปลี่ยนโดยการเติมนมที่เติมก็เป็นนมโรงเรียนค่ะ
วัสดุสาธิตที่จะแจก แต่ใส่ให้เป็นอำเภอไปจะได้ไม่ยุ่ง
เด็กนักเรียนก็ชอบนะคะในกิจกรรมนี้เพราะว่าได้ทำได้ลงมือทำแล้วก็ได้ทานได้รับประทานเองด้วยนะคะ
โอเคเยี่ยมเลย
ถ้าเราขยันแบบนี้เนื้อสับปะรดจะยังมีความหยาบอยู่
12 ชุดแล้วก็
แต่เนื้อสับปะรดเนี่ยสามารถใช้งานต่อได้โดยการที่เราจะเอาไปทำแยมก็ได้หรือสับปะรดกวนก็ได้แต่หากว่าเราปั่นค่ะเนื้อสับปะรดมันจะค่อนข้างละเอียดอันนั้นเราจะใช้การกรองหลายๆขั้นตอนเพราะว่าเราต้องไปต้มต้มเสร็จเราจะเอาน้ำตรงนั้นเนี่ยค่ะมากรองอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าน้ำที่ได้นะคะมันจะใสกว่านี้
ชุดละ 15 2 ชุดแค่นั้นแหละจบ แต่เลือกระวังนี้จะได้ถ่ายรูป แล้วชุดละ 15 2 ชุด แต่มันใส่ไม่หมดก็เอา 5ก็ได้ 10กับ5ก็ได้
อันนี้ แบบแรกก็คือใช้วิธีการขยำเพราะว่าเราต้องการที่จะเอาเนื้อสับปะรดที่ได้นะคะไปต่อยอดโดยการทำแยมสับปะรดต่อหรือไปทำสับปะรดกวนต่อได้นะคะได้สองอย่างแต่วันนี้นะคะทางโรงเรียนของเรานะคะมีทำมาแจกให้ทุกคนชิมนะคะ
ถุงละ5ขวด2
เราทำมาสดมาใหม่ทำกันใหม่ๆวันนี้เลยสามารถอยู่ได้ 2-3 ถึง 4 วันนะคะอยู่ที่ความเย็นของเราด้วยนะคะและก็ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยไม่ได้ใส่สารกันสีเสียไม่ได้ใส่สี ไม่ได้ใส่กลิ่นไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยค่ะอันนี้คือเป็นน้ำสับปะรดเป็นสับปะรดที่ผสมกับน้ำใส่เกลือนิดนึง
5 6 7 8 9 10 11 12 ชุด
ตามความชอบเลยนะคะแต่ว่าทางเรียนเราใส่แค่1ช้อนชาต่อน้ำ1
โอเค
ml นะคะ และน้ำตาล
อันนี้ถ้าจะไปทำเมนูอาหารต้องล้างหรือต้มก่อน
วันนี้เราทำมาทั้งหมดนะคะ 200 ขวดนะคะ
ฮะ
ต้องล้างก่อนไหม
ใช้สับปะรดทั้งหมดประมาณ
ล้าง ต้องล้างลวก
40 กิโลนะคะแต่ใน
แกงจะต้ม
40 กิโลเนี้ยคือเป็น 40 กิโลที่เป็นเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า มันขึ้นอยู่ที่ความชอบของเราเนาะมาที่ นี่ก็จะเป็นเนื้อหยาบๆประมาณนี้นะคะเราคั้นเอาน้ำออกมาแล้วก็เอาน้ำไปต้มแต่ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขั้นตอนใดก็แล้วแต่ต้องผ่านการต้มนะคะต้องผ่านกระบวนการความร้อนก่อนนะคะทั้งสองอย่างเลย
อีก 5 ใส่เข้าไปได้ไหมไม่พอเนาะ ไปแยกอีก 5 แต่ถุงละ5 ถุงละ 5 2 ถุง
ทีนี้ขอพูดเรื่องน้ำนิดนึงค่ะ อย่างน้ำเนี่ยค่ะ เราได้มาเนี่ยโรงเรียนเนี่ยสามารถไปต่อยอดได้หลายอย่าง คือโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนเล็กๆ เป็นชุมชน
อันนี้อะไร
แต่เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง
ก็ใส่มาอย่างละ10เนี่ย
น้ำที่เราได้มา
ใส่มาอย่างละ 10 12ชุดแล้วก็ไอ้15เนี่ยถ้ามันใส่ไม่พอก็ใส่เป็น 12 ชุดแล้วก็ 5 2 ถุง
เราสามารถไปทำเป็น สบู่ สับปะรดได้ น้ำยาล้างจานได้หรือถ้าเป็นเด็กเล็กๆอย่างคุณครูอนุบาลเขาก็ทำเป็น
เพราะมันมีอำเภอละ15ไง
วุ้นเป็นขนม อย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะชอบ
เอา 10ก็วางไว้ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ถุงละ5อีก2ถุงแค่นั้นนะจบ
พอเราได้เนื้อสับปะรดนะคะ เราก็ต้มใช้ไฟกลาง รอพอน้ำเดือดนะคะ ก็ปรุงโดยใช้เกลือ 1 ช้อนชาต่อน้ำ 1,000 ml นะคะ
เดี๋ยวถอยไปจะเรียง
พร้อมกับ น้ำตาลเนี่ยเราใส่น้อยมาก อย่างเมื่อสักครู่นะคะที่หนูได้พูดค้างไว้
แล้วก็
เราใช้สับปะรดเนี่ย40 ลูกนะคะ ได้น้ำประมาณ 200 ขวดเนี่ย เราใส่น้ำตาลไปเพียง 1 กิโลกรัมเท่านั้น
อันนี้เป็นหลุม
นะคะคือบางคนอาจจะแบบเมื่อดื่มไปแล้วอาจจะ
อันนี้มา
ทำไมมัน ไม่หวาน ทำไมมันจืด ทำไมเนี้ย คือเราปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้ตามรสชาติที่เราต้องการแต่วันนี้ค่ะเราอยากจะให้ทุกคนได้ชิมว่าจริงๆแล้วประโยชน์ของสับปะรดอะค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูป อันนี้ก็ส้ม
อยู่ที่ผลของมันอยู่ที่น้ำของมันเท่านั้น
ถุงละ5 2
น้ำตาลเติมเข้าไปก็สร้างอย่างอื่นขึ้นมา เกลือเติมเข้าไปก็สร้างรสชาติอย่างอื่นขึ้นมา
ฮะ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นการเป็น 100% ใช่ไหมคะ
อันนี้อะไร 15เลยอ่ะโอเคงั้นได้เลย
แล้วก็เราก็ผ่านการทดสอบแล้ว
จะได้จำง่าย งั้น2 2ถุง
พิสูจน์แล้วหลายๆอย่าง เช่นไม่ว่าจะสำคัญที่สุดที่เราพิสูจน์ได้คือมันช่วยในการย่อยอาหาร
ใส่พอใช่ไหม 15 พอ
แล้วก็ระบบขับถ่ายนะคะ อย่างวันนี้เรามีมาให้ชิมนะคะ
15 ไว้ข้างหลังนี่
โรงเรียนมีมาให้ชิมก็อยากจะให้ชิม แล้วก็ลองดูว่ามันเป็นอย่างที่พวกหนูเล่ากันไหมว่าประโยชน์ของมันสดชื่นได้ไหม ดับกระหายได้ไหม หรือว่าช่วยในการขับถ่ายได้ไหมนะคะ
15ไว้อย่างงี้
อันนี้นะคะ
ต้องซ้อนไว้เดี๋ยวตกแตก
ถ้าเป็นกากแบบนี้นะคะ อันนี้คือมันมาจากการปั่นเนาะ ปั่นเสร็จแล้วพอเราคั้นเอาน้ำกากมันจะค่อนข้างละเอียดมาก เราสามารถไปต่อยอดเป็นการทำกระดาษสาจากใยหรือเยื่อสับปะรดได้ค่ะ แต่ว่า มันใช้อุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ มันใช้อุปกรณ์ใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะ
ต้องส่งไว้ไหมอ่ะ ไอ้
มันอยู่ที่อุณหภูมิแดดอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
เด็กนักเรียนก็จะยังไม่ค่อยสามารถทำออกมาได้ดีนะคะ แต่จะเหมาะกับนักเรียนหรือว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เช่นเป็นเด็กมัธยมแบบนี้ค่ะ แต่ว่าของเราเป็นเด็กประถม เด็กจะชอบอะไรที่มันได้ทำอย่างเดียวไม่ได้คือมันต้องได้กินด้วยค่ะ ก็เราก็เลยเน้นที่อาหารมากกว่าค่ะ เมื่อเราเคี่ยวจนได้ที่นะคะ
เดี๋ยวไอ้น้ำสับปะรดเขาก็แจกได้ เดี๋ยวเราต้องหาถุงมาเตรียมนี่ถุงเล็
อะไรนะขี้งัวกับฟางกับฝุ่นรั่วของอากาศเพราะเราใช้แมคโครไง
อ๋อ
ใช่ค่ะเราโรยไปเลยค่ะแล้วก็แมคโครกดเหมือนที่เขาย่ำขี้เขาจะใช้แรงคนย่ำใช่ไหมแต่ว่าพื้นที่มันก็แรงย่ำแรงเหยียบมันจะไม่เท่ากัน
อืม อันนี้ทำน้ำหมักเหรอคะ
ไก่
อ๋อเลี้ยงไก่อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
รายงานตัว4 โมงเย็นที่ห้องประชุมพระรักษาเทพ
ชั้น
ชั้นสองศาลากลางใช่ใช่
อันนี้เราก็ไปทำกับข้าวได้เหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ขึ้นไปชั้นสองเลย
เอาไปเลี้ยงไก่
แล้วเห็นเขาขอเบอร์ทะเบียนรถ
เนี่ยเอาไปแกงเนาะ แกงไก่อร่อยเลย
อ่าใช่ค่ะ ทะเบียนรถเพราะว่ามีทำให้จอดรถ VIP ให้ข้าง
โอ้
ลาบ
ลาน
โห
นก
กลัวไม่มีที่จอด
นี่
แล้วก็บางทีก็
VIP เลยค่ะทันทีแบบ21ท่าน25ท่าน
อร่อยเนี่ย
ใช่
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเยอะ
เนี่ยค่ะพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรคะหรือว่ายังเป็นความลับอยู่
ทานค่ะป้าก็จะ
อ๋อยังเป็นความลับไม่เป็นความลับใช่ไหมคะ
ตอนแรกก็ให้เขาเป็นนักนั่นแต่ว่าเราเขา
อืม อ๋ออันนี้คือเลี้ยงไก่เอาไปผสมอะไรแหนแดงอีกเหรอคะ
จ้า
น่าจะเอาไปยำ
เลี้ยงไก่
อ๋อต้องซอยแล้วก็มาสับ
จ้า
ทำน้ำหมักก็ได้ใช่ไหมคะเนี่ยน้ำหมักหยวกกล้วย
จ้า
หั่นไปเรื่อยๆ
ที่
เออใส่เป็นไอ้จูงกระเบนก็ดีเลยนะ
มียางไหม อ๋อได้ค่ะถ้าเดินแบบ
อะไรที่มันนิ่ม
ยังไงได้หมด พอขึ้นไปเวทีสวยทุกคนเลย
แต่ก็ แต่ถ้าป้าเอามาสับ
สวยทุกคนสวยทุกคน
ไม่สวยก็ต้องบอกว่าสวย
จริงไม่ค่ะกลืนหมดหนูดูไม่ว่าใครจะใส่อะไรมาแต่งหน้าทำผมแบบไหนอะสวยเหมือนกันหมดเลย บรรยากาศพาไปสภาพแวดล้อม
ชายเอาลูกชายมาเดิน
ใช่อ๋อ
เอาลูกชายมาเดิน
อ๋อได้
ก็ซื้อผ้าไทยแบบยาว
จะได้กระบะนึง
อืม
บางทีก็เกินกระบะแล้วแต่
สวยสวยสวย
แล้วก็พอเราเห็นความแตกต่าง
เฮ้ย นวลมากเลยอ่ะ
ไข่ไก่อารมณ์ดี
เออ
ร้านเล้าไก่ก็ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วดูแบบลูกดีขายแผงหนึ่งก็ร้อยเท่าไหร่120 130แล้วใช่ไหมสมัยนี้
ไม่รู้สิ ใช่ทำไมนี่ไข่เพลง ไข่เพลง
อืม ไก่ไข่ไข่ไก่สดสดหั่น
รู้ว่าเขาไปเจาะไง
<laughs>
มันไม่ยอมเดิน
คนจะเร็วกว่านี้
ค่ะ
มาป้าเจี๊ยบถ่ายรูป
มาดู
ถ่ายรูปโอเค
พดส
เชิญเรียก
พี่เจี๊ยบ
ไม่เท่ากันนะ กำนันครับกำนัน สีอ่ะ ค่ะ ที่เห็นนี่นะคะจะเป็นการทำอาหารเลี้ยงไก่นะคะเป็นการลดต้นทุนโดยเราใช้หยวกกล้วยค่ะ
นิดเดียวสะดุดเลย นี่มันไม่ได้สะดุด
ป้าจะเป็นคนเลี้ยงอาหารทุกวันเพราะว่าป้าอายุเยอะแล้วทำอย่างอื่นเขาจะไม่ไหวก็ให้เขามานั่ง
พอเดินเดินไปมันตกปุ๊บเลย ที่จอดรถมันทำเป็นคนละ step แบบเนี้ย
ทำอะไรที่เขาพอทำได้เป็นการช่วยเหลือให้เขามีอาชีพด้วยค่ะตรงนี้ก็คือป้าจะเป็นคนปรุงอาหารไก่โดยที่เราจะเป็นคนบอกว่าป้าจะผสมอะไรป้าจะเลี้ยงอะไรผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเพื่อให้เขา
แล้วพี่ก็ลอยหน้าลอยตาเดินไม่ได้ดู
อ๋อ
คุ้นกับอาหารที่เราให้เขาค่ะถ้าไม่งั้นก็จะไม่กินอย่างบางทีมีหม่อนเยอะจะให้หม่อนอย่างเดียวไม่ได้ ก็ต้องผสมพวกนี้ไปด้วยที่เขาเคยกินอยู่ค่ะ แล้วก็ผสมหัวอาหารซึ่งมันจะไปสร้างโปรตีนให้กับเขาด้วยค่ะทำให้เปลือกเขาแข็งแรง แล้วก็ฤดูนี้มันหน้าฝนด้วยฝนตกเยอะก็จะมีแหนแดงเยอะ ก็จะเอาแหนแดงจะเก็บมาวันละเป็นหลัวเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ผสมทีเดียวทั้งหลัว แต่ว่าเราจะผสมควบคู่ไปกับอันเนี้ย เพราะเราเหมือนเรากินอาหารอ่ะ เราก็อยากกินหลายรสชาติ เหมือนกันค่ะ ไก่ก็เหมือนกับเราค่ะ แล้วก็เขากินเขามีความสุขอ่ะ วันนี้จะกินอะไรเนาะวันนี้ป้าจะเอาอะไรมาเลี้ยงเขาเนาะอะไรเงี้ยเขาก็เห็นป้าเขาก็จะดีใจแล้ว เดี๋ยวจะได้เวลากินของเขาแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยเด็กเคยเตรียมมาตอนกลางวัน เดี๋ยวแถว5:30เนี่ย
ก็จำคนเลี้ยง
จำคนเลี้ยงอ่ะจำคนเลี้ยงจะรู้
แสดงว่ามีหลายสูตรนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราพื้นที่เรามันหลากหลายไงมีมะม่วงค่ะมะม่วงเยอะมะม่วงที่หล่นอ่ะมะม่วง ทานค่ะทาน ป้าก็จะปาดเฉยๆไม่ต้องมานั่งสับปาดเพื่อให้เขาได้จีกกินได้ถ้าทั้งลูกเขาก็จะจีกช้าแล้วก็ทำให้แบบไอ้ตรงนั้นเขาอะ
ฝานเหมือนเรากิน
ค่ะคือเราสะดวกให้เขากินอ่ะเขาพวกนี้เขากินอิ่มเขาก็จะไข่เลยอะค่ะ
ใช้ช้อนตัก อ๋อ
ค่ะเขาก็กินอิ่มประมาณชั่วโมงนึงเขาก็จะเข้าไปไข่ให้เราแล้วแล้วเราก็ไปเก็บออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เล่งหน้าดูอะ
ค่ะตอนแรกๆเลี้ยงใหม่ๆก็ไม่รู้ก็จะเก็บแค่มื้อเดียววันเดียว
หน้าถึงให้กินสามมื้อ
แต่ว่าไม่รู้ว่าที่มันน้อยเพราะอะไรเพราะเขากินตัวเองด้วย
กินสามมื้ออ่ะ
เพราะว่าเขาหิวเขาก็จะปากเขาด้วยฟันเขาแหลมไอ้อะไรนะเจาะเขาไอ้เจียงงอยเขาอะเขาก็จะเจาะไข่ตัวเองกินเพราะเห็นกระตาเลยว่าเขากินทั้งไข่แดงไข่ขาวทั้งเปลือกแป๊บเดียวเขากินหมดเลยค่ะ ไม่เห็นซากเลยถ้าเราจะเห็นอีกทีคือเราจะเห็นเมือกที่มันอยู่กับไข่เนี่ยค่ะ คือแสดงว่าเขากินตัวไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาช้าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเรียนรู้ไปกับ
มันหิวมันหิว
เราเลี้ยงเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วเราก็โอ้เราต้องปรับยังไงเปลี่ยนยังไง
เขากินเก่งเนาะ
เขาจีเก่งมากด้วยธรรมชาติเขาคุยหาอาหารอยู่แล้วไงแล้วเขาชอบกินอะไรที่มันหลากหลาย คือธรรมชาติไก่ป่าอย่างเงี้ยไม่มีใครเลี้ยงอะไรเขานะคะเขาหากินเองหมดมะม่วงขนุนมะละกอ หญ้าเขาก็กินเราสังเกตว่าเราปลูกรอบๆรั้วไม่มีหญ้าเหลือเลยเขากินหมดเลยผักขมก็กินหมดอย่างเงี้ยค่ะฟ้าทะลายโจรก็กินค่ะเพราะซอสจะให้ป้าเนี่ยฟ้าทะลายโจรที่นี่ก็มีเยอะ
สุขภาพดี
ค่ะจะมาผสมเลยผสมกับไปกับอาหาร เพราะอะไรจะได้สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาภูมิต้านทานให้กับเขาทำให้เขาแข็งแรง เพราะว่าไก่ที่เลี้ยง4 ปีนี่คือไม่เคยหาปศุสัตว์แล้ว ก็คือเราจะให้วิตามินซีไปบางทีก็จะเป็นสะเดาบ้าง ลูกสะเดาใบสะเดาอะไรเงี้ยค่ะที่ขมๆก็ผสมไป ถ้าเราให้ขมอย่างเดียวเขาก็จะไม่กิน ก็ผสมไปอย่างเงี้ยเขาจะกินหมดเนี่ยค่ะเขาจะกินหวานมั่งขมมั่งเปรี้ยวมั่งเหมือนคนเงี้ยค่ะ
มาหวานก็ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไข่หวานก็ไม่เป็น
<laughs> ทำให้ไก่ทำให้เขาอารมณ์ดีค่ะเขาแข็งแรง
ไข่หวานก็ไม่เป็นบาดาโจร
แล้วก็อยู่นานบางคนเขาเลี้ยงแค่3 ปีของซอส4 ปี ตอนนี้ซอเอาไปไว้ที่บ่อทรายเขายังไข่ให้เราอยู่เลยค่ะแต่ว่าเขาไข่น้อยลงละ แต่ว่า เราก็ให้เขากินกับธรรมชาติเพราะเขาเคยกินผักบุ้งเคยกินของที่เราเลี้ยงอยู่แล้วที่เราก็ไปเลี้ยงที่นู่น เพราะว่า ไม่คุ้มกับอาหารที่เราเลี้ยงที่เราจะซื้อให้อย่างเงี้ยเราก็แต่ว่าไม่อยากถูกส่งให้ไปเชือดขาย ก็เลี้ยงจนว่าหมดอายุขายจากกันไป
อื
ค่ะแล้วก็ไม่ได้กินเขา
สงสารจริง
ตรงนี้ก็คือเลี้ยงเอาไปเลี้ยงที่บ่อทรายที่บอกว่า
เนาะน้องหมดประโยชน์แล้วเอาไปทอดกินมันก็ไม่ได้
สามารถลดในเรื่องของภาษีได้อย่างน้อยๆคือภาษีที่เราเคยเสียเป็นแสนๆก็เอาไก่ที่ปลดระวางที่เนี่ย
มันผูกพัน
ไก่บ้าน
ที่เปล่าไปทำเล้าไก่ให้เขาใหม่แล้วก็ไปเลี้ยงค่ะก็เหมือนตรงนั้นไม่มีรายได้อะไรแต่ว่าเราก็มีคนงานอยู่ก็ปล่อยให้เขาดูไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เป็นในเรื่องของภาษีเราช่วยเราได้เยอะเลย พอเรามีความรู้เราก็เอาตรงนี้มาใช้ อ๋อเอาไว้โชว์ค่ะดอกมันสวยว่าหน้าดอกเยอะมันสวยแล้วมันจะ
เพราะเมื่อกี้สตรีตื่นเต้นว่าไม่เคย
ค่ะดอกเขาสวยมากแล้วก็
เขาจะชอบอยู่ตามน้ำตก
ใช่ค่ะใช่แล้วเราคิดว่าโคกหนองนาเรา ก็น่าจะมีคือเหมือนเราชอบอะไรเราก็เอามาใส่ไว้อะค่ะเราก็ชอบตรงนั้นเราก็เอามาใส่ไว้ อันนี้ก็จะเป็นฟักข้าวค่ะที่เลือกปลูกฟักข้าวเพราะว่าฟักข้าวอายุ40 ปี ร้านเราเปลี่ยนรอบสองแล้วแต่ว่าฟักข้าวเรายังอยู่เพราะว่าไอ้ต้นเขาแข็งแรงเนี่ยค่ะเพราะว่าไม้ไผ่จะอยู่ได้ประมาณ3 ปีค่ะ3 ปีก็ต้องรื้อออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ย นี่ต้นฟักข้าวนะคะ นี่
แล้วที่พักอาศัยนี่ก็จะเป็นไม้ที่ปลูกจากที่นี่นะคะเป็นไม้กระถินนรงค์กับกระถินเทพาค่ะที่ซึ่งเอาจากต้นตะมนมาเพราะว่า
เอาบ่อทองสตรีบ่อทองเรา
อันนี้ก็สร้างรายได้ เราก็มีรายได้ ใช่ค่ะแต่ไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่เพราะว่ามีคณะมาดูงานเยอะช่วงที่ว่างเราก็บอกช่วงนี้ได้ไม่มีอะไรเขาก็มาพัก
เชิญเป็นเกียรติของสัตหีบเลยค่ะ
เชิญคุณเบียร์เราไป
มาแล้ว
กล้องหนูได้ไหม
คุณเบียร์ระวัง กล้องให้ใครระวังค่ะ ไม่เดี๋ยวส่งเข้าไปในส่วนกลางอยู่แล้ว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญเชิญเชิญจอ
โอเค อ่ะพี่อ๋อยนั่งเลย พร้อมนะทุกคนหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้ด้วยนะคะท่านค่ะขออนุญาตค่ะกล้องนี้ค่ะ หนึ่งสองสามแชร์อีกภาพค่ะหนึ่งสองสาม สดใสน่ารักมากค่ะ
ตอนลุกไม่สาย
ต่อไปจะเห็นนะคะตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้
ตรงนี้นะคะ ใครรู้จักไส้ไก่นะคะ อันนี้จะเป็นโครงไส้ไก่ จะเห็นว่ามันจะลักษณะคล้ายไส้ไก่นะคะ มันจะคดเคี้ยวไปมาค่ะ
ได้เคยไปเที่ยวจังหวัด
อยากบ้านคนถ่ายรูปกับป้ายบ้าง ตอนนี้หนูไม่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้น
เดี๋ยวรบกวนด้วยลูกอยากได้ว่ากว่าจะได้ของเขามันช้าเอาแนวตั้งนะลูกนะ
แนวตั้งมัน แนว แนวตั้งไม่หมดอะค่ะ
พี่ใส่หมวกอ่ะโอเคโอเคพอครับ
มันไกลมาก
ได้อยู่ครับ
โอเคลูกมาตรงนี้เลยตรงนี้
ยืนตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พร้อมนะคะ
ฮัลโหลเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ วิธีการสาธิตนะคะ EM จากสับปะรด